สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน กลับมาพบกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ อีนางกำลังจะเดินทางไปเฮ็ดงานค่ะ กำลังจะขับรถไปเฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะ ก็บรรยากาศดีค่ะมื้อนี้ น้ำตกตกหน่อยๆ <laughs> เป็นตะไคร่เบิดละ เห็นบ้านอีนาง ถึงฤดูใบไม้ร่วงแล้วพี่น้อง มื้อนี้อากาศดีอยู่ ทรงบ่ค่อยหนาวส่ำใด มีลมหน่อยๆ พี่น้องค่ะ ถือว่าอากาศดี ฤดูใบไม้ผลิมาถึงแล้ว พี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่บ่อยู่จ้ะ พ่อใหญ่หนีเที่ยวพี่น้อง พ่อใหญ่หนีไปเที่ยว ไปเที่ยวเดนมาร์ก <laughs> พ่อใหญ่ไปเที่ยวเดนมาร์กกับหมู่ลาว บรรยากาศทรงคือฝนสิตกนี่ บ่รู้ว่าฝนสิตกหรือเปล่าเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้บ่ค่อยหนาวส่ำใดดอก อีนางก็ใส่เสื้อออกมาแค่บ่กี่โต ฤดูใบไม้ผลิพี่น้องค่ะ เห็นบ่ ฤดูใบไม้เปลี่ยนสี มันเริ่มเหลืองแล้วค่ะ ถ้าเป็นบางพื้นที่นี่แบบว่าเหลืองทั้งแถบเลยนะ สีเหลือง สีส้ม สีน้ำตาล โอ้ย งาม แต่ว่าอันนี้นี่มันมีต้น มันมีสีเขียวแซมๆ นั่นก็คือต้นสน ต้นสนนี่ ต้นสนจะบ่เปลี่ยนสี จะบ่ร่วง จะบ่หยัง ก็คือจะเขียวตลอดทั้งปี ก็คือต้นสนเนาะค่ะเนาะ ทนแดด ทนฝน ทนหนาว ต้นสน แต่ว่าต้นแนวอื่น ต้นไม้อย่างอื่นมันก็สิเปลี่ยนสีไปตามฤดูกาลเนาะพี่น้อง บรรยากาศวันนี้วันอาทิตย์เนาะค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ อีนางกำลังสิเดินทางไปเฮ็ดงานนี่คือเก่าจ้ะพี่น้อง นี่บรรยากาศบ้านอีนางเนาะค่ะเนาะ บ้านอีนางอยู่บนเกาะ อยู่บนเกาะที่ประเทศนอร์เวย์เนาะค่ะเนาะ เป็นบ้านของอีนางเองเนาะ โอ้ย บรรยากาศจะเข้าหนาวอีกแล้วพี่น้อง โอ้ย ไปค่ะ ไปเฮ็ดงานกันค่ะ เอาบรรยากาศมื้อนี้หน้าบ้านหน้าทะเลมาให้พี่ๆน้องๆเบิ่งเนาะค่ะเนาะ บ้านอีนางอยู่ติดทะเลจ้ะ เป็นทะเล เป็นทะเล เป็นซอยแยกย่อยออกมาเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าก็ขับออกไปถึงทะเลใหญ่เนี่ยแหละพี่น้อง เนาะค่ะ บรรยากาศวันนี้ <laughs> อยู่ดีมีแฮง ดูแลร่างกายพี่น้องคะ พอเริ่มเข้าหนาวนี่ก็เริ่มเตรียมตัวที่จะบ่สำบายบ่อยอีกแล้วพี่น้อง เริ่มที่จะป่วยอีกแล้วเนาะค่ะ ก็หาวัคซีน หายา หาวิตามินกินกันไปค่ะ เพื่อป้องกันเนาะค่ะเนาะ ป้องกันบ่ให้เฮาป่วยมากเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันก็บ่ดีกับงานเฮาน่ะนะ หยุดบ่อยก็บ่ดีพี่น้อง ไปค่ะ ไปเฮ็ดงานกัน เดินทางไปเฮ็ดงาน ขับรถ 1 ชั่วโมงกว่า 1 ชั่วโมง 15 นาที เฮ้ย